สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ เป็นด้ามงอสระอาฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะคะ ทั้งสองเล่มเลยเป็นขนาดพกพานะคะ เล่มแรกนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้พกพาสะดวกเลยนะคะ 6 นิ้วครึ่งนะคะ สวยๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ ฝักจะรัดด้วยหวายนะคะ เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นธรรมชาติของเขานะคะ นี่เลยนะคะ จะมีรอยแตกลายนะคะ สวยงามนะคะ มีความเก่าเป็นธรรมชาติแบบชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวใบนะคะ ใบความยาวจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ข้างแห้งสนิทอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ ตรงข้าง การตอกลายปานีตสวยงามชัดเจนนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ เดี๋ยวเล่มที่2นะคะ เล่มที่2ความยาวด้ามฝักอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ7 นิ้วครึ่ง ฝักจะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ นี้ก็มีรอยลั่นรอยร้าวนะคะ ตามกาลเวลา ตามสภาพอากาศนะคะ ความยาวใบนะคะอยู่ที่4 นิ้วนะคะ4 นิ้วนิดๆนะคะ เสมาใบโพนะคะ เสมาใบโพยกต้นนะคะ ข้างแห้งๆนี้เลยนะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ การตอกลายปานีตสวยงามชัดเจนนะคะ สันปลาหมอนะคะเรียกสันปลาหมอที่สันมีดนะคะ สวยงามทั้งสองเล่มนะคะ เสมาใบโพยกต้นนะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะก็อยากจะบูชานะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 091 นะคะ 048 0487 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เลยนะคะ สวยงามมีความเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ